มาค่ะ มาทักทายกัน สวัสดีค่ะ นกชฎาพร ช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่ค่ะ มา มานั่งคุยกันเล่นซื่อๆมื้อนี้ มื้อนี้ของว่างตอนบ่าย เม็ดมะม่วง แล้วก็ช็อกโกแลต <laughs> ช็อกโกแลต แล้วก็มี อืม อะไรนี่ อินทผลัมนะคะเนาะ น้ำนางเอกแล้ว มื้อนี้เป็นนางเอกเนาะ กินน้ำนางเอกเนาะ <laughs> ก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มื้อนี้ร้อนบักคัก ร้อนร้อนมื้อนี้ บ่มีแดดแต่ว่าหั้งร้อน มันแนวใด มันหน้าหนาวรึหน้าหยังกันเนี่ย ชักจะสงสัย หนาวอยู่สองมื้อ หลังจากนั้นก็ร้อนพะนะ ขนาดแดดบ่มีก็ยังร้อนเนาะ แต่ว่าฮอด อั่น เมษาแหม เดือนเมษาแดดเปรี้ยงๆแหม สิอยู่จั่งใดล่ะฮึ มันมาร้อนคักแท้ อืม เข้ากันดีดีเด่น เม็ดมะม่วง แล้วก็อินทผลัม เข้ากันดีคัก มักกินของแบบนี้แหละกระจุกกระจิก ถ้าอ้วนก็บ่แปลกดอก ช็อกโกแลตนี่ติดไว้ในตู้ตลอดเลย เพราะเป็นคนที่ชอบกินของหวาน กินข้าวแล้วก็ต้องมีหวานตบท้าย ฉะนั้นก็เลยขาดบ่ได้ ตู้เย็นจะต้องมีของหวานไว้ในตู้เย็นตลอด บ่อย่างใดก็อย่างหนึ่งล่ะ ผลไม้ก็กินอยู่เดะ บ่แม่นบ่กินเดะ กินอยู่ แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากแบบนี้นะ เดี๋ยวลงทุ่งมิดซีรีแล้วบัดนี้คนเกี่ยวข้าวแล้วมื้อละ บ่ได้ยินเสียงรถเกี่ยวข้าวละ คือสิแล้วหมดแล้วเนาะ ทางใดก็สิแล้วหมดแล้วล่ะเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วหมดแล้ว แต่กี้หว่างปีสองปีที่แล้ว เกี่ยวข้าวแล้วจั่งซี้เนาะ จะเห็นผู้เฒ่าเขาเจ้ามาขุดกบ ขุดปู แต่ว่าปีกาย ปีกายกับปีนี้มาบ่เห็น บ่มี แล้วปูก็บ่รู้ว่ามันไปไส มันเป็น มันเป็นอึดอึดแหม แต่กี้น่ะ ตั้งแต่สมัยนกมาอยู่นี่ใหม่ใหม่นะ บ้านนกมันก็ติดกับ กับทุ่งนาเนาะ นกย้ายมาอยู่ใหม่ใหม่น่ะ เพราะว่านกอะย้ายมาอยู่บ้านนี้ได้สิบปี สิบเอ็ดปีเข้าแล้ว ย่างเข้าปีที่สิบเอ็ดแล้ว มาอยู่บ้านหลังนี้ ตอนที่นกมาอยู่ใหม่ใหม่น่ะ นกเคยลงไปขุดปู ก็ได้เดะ ได้ปูได้หยังหลายอยู่ เพราะว่ามันติดกับนา นกก็ออกไปขุด แต่ว่าสองสามปีมาเนี่ย คือจั่งมันสูญพันธุ์หรือเปล่าก็บ่รู้ มันบ่มี แม้กระทั่งรูมันก็บ่เห็น ย่างลงไปเบิ่ง บ่มีรูปู บ่รู้ว่ามันสูญพันธุ์นำเขาเจ้า อั่น เขาเจ้าฆ่าปูแหม แบบว่ามันกินข้าวแหม มันกินต้นข้าวเนาะ ปูมันจะกัดต้นข้าวประมาณนั้น เขาเจ้าอาจจะฆ่า มันก็เลยสิดับสูญพันธุ์หนูว่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือนกไอ้ นกกระยางขาวแหม นกกระยางขาวตัวขาวขาวน่ะ ขายาวยาว อันนี้ก็หลาย หรือว่าตัว ตัวนี้จะกินมันก็บ่รู้ หรือว่านกอันนี้จะกินก็ ก็เป็นไปได้อีกคือกัน รู้แต่ว่ามัน มันบ่ค่อยมีอะ ตอนนี้มันอึด เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่า เขาเลี้ยงเอานะ ปูนาก็เลี้ยง หอยก็เลี้ยง หอยต่างต่าง หอยขม หอยหยังหมู่นี้ก็เลี้ยง กบก็เลี้ยง มีแต่แนวเลี้ยง บ่แม่นธรรมชาติคือสมัยแต่กี้เดะ ที่เราซื้อนำตลาดกินน่ะ อย่าคิดว่าเขาเจ้าได้มาธรรมชาติเด้อ น้อยอยู่ดอกสิไปได้แบบธรรมชาติมา ส่ำสิได้กินก็สิได้อยู่แหละ แต่คันสิเอามาขายน่ะ มีแต่เลี้ยงหั้นล่ะ คันสิเอามากินซื่อซื่อไทเรือนน่ะ อือ ก็อาจจะได้ พอได้ แต่คิดว่าสิมาขายนั่น อืม หายากไหม ที่เขาขายนำตลาดก็สิแม่นของ ของฟาร์มไปจั่งซี้ล่ะ <laughs> คิดว่า <laughs> เพราะว่ามันมีเลี้ยงปูนาเลี้ยงหอยขมเนาะซุมื้อนี้เนาะ เลี้ยงปูนาเลี้ยงหอยขมเลี้ยง อั่น กบอิหยังซุมนี้ ฮวกมื้อ ฮวกกบ ก็มีแต่เลี้ยง หายากสิได้กินของธรรมชาติเนาะ ถึงหาได้ก็เป็น เป็นหายากยากนะ ก็สิได้แต่พอได้กินไปจั่งซี้ล่ะ ไปขุดปูขุดหยังจั่งซี้ ก็สิแต่พอได้กินนั่นล่ะ คันคิดว่าสิขุดหลายหลายมาไว้ขายนั่น คือสิยากอยู่ดอก มันอึดแหม ฮอดหลาย ร้อน บ่มีฮอดลมมื้อนี้ เป็นอ้าวอ้าวคือจั่ง อั่น คือจั่งฝนจะตกหั้นแหม แดดก็บ่ออก ลมก็บ่มี อืม อืม ใกล้ฮอดปีใหม่แล้วเนาะ คราวเดียว คราวเดียวก็ผ่านปีหนึ่งปีหนึ่ง ไวคัก เวลาไม่คอยท่าคือเขาว่าอีหลี เดินหน้าไว อีกปีหนึ่งผ่านไปแป๊บเดียว แต่ว่าผ่านไปไวก็ดีคือกันช่วงนี้ อยากให้โควิดมันหมดไวไว บ่แม่นหยังดอก <laughs> อยากให้สามีกลับมาเมืองไทยได้ไวไวเนาะ มียา มียาวัคซีนไวๆ มันจะได้สบายใจเนาะ คันไปไสมาไสคันมีวัคซีนแล้วเนาะ ภาวนาว่าให้มันเข้ามาไวๆ วัคซีนก็ได้ ถ้าเบิ่งข่าวก็ว่าประเทศนั้นประเทศนี้มีแล้ว แต่ว่ามันจริงบ่จริงก็บ่ทันรู้เนาะ อันนี้แฮ่งกินแฮ่งมันนี่ กินแล้วหยุดบ่ได้ จังบ่ได้ลูกจ้ะ มื้อนี้บ่ได้กินตำโชว์เด้อมื้อนี้ มื้อนี้มานั่งเว้า กินของว่างนี่ล่ะ ช่วงบ่ายก็มีแนวนั่งกินเล่นๆจั่งซี้ล่ะ สามีบ่ได้มาเมืองไทยก็บ่ได้ไปเที่ยวไสเลยซั้น ปกติคันเพิ่นมาก็พากันไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ ปีนี้ทั้งปี บ่ได้ไปเลย ปีหน้าว่าใหม่ โควิดหมดไปแล้วก็สิ ปกติ ไปเที่ยวไสก็สิ บ่ต้องคิดบ่ต้องกังวลเนาะ คันมีวัคซีนมีหยังแล้ว อดเอาก่อนเนาะ ผู้ใดก็ได้ อีกบ่โดนดอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปโควิดก็ได้ ค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาเว้ามาคุยกันนิดๆหน่อยๆทักทายกันตอนบ่ายๆคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้นกแหน่เด้อเป็นกำลังใจให้นกแหน่กดไลค์กดแชร์ให้นกแหน่ ตอนนี้ มีคนติดตามนกอยู่สิบกว่าคนนี่ล่ะ <laughs> สงสัยสงสัยเขาเขาบ่อยากเบิ่งเขาสิคร้านฟังติมันนั่งจ่มหยังแม่ใหญ่นี่เขาว่าจั่งซี้ติ <laughs> ก็สิเขาเจ้าก็เลยบ่อยากเข้ามาติดตามติ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ขำๆมักก็เบิ่งบ่มักก็ผ่านแม่นบ่ล่ะ มันก็มีทั้งคนฮักคนบ่ฮักคนมักคนนั้นบ่มักไปซั้นล่ะเนาะ ธรรมดาของมนุษย์ <laughs> ก็บ่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเป็นคนมักอั่น มักถ่ายรูปมักอั่น ลงอั่นโซเชียลอิหยังจั่งซี้อยู่แล้วนะก็เลยอยากเปิดช่องเบิ่งคะนะคันเดะ นั่นล่ะเรื่องของเรื่องก่อนนกสิมาเปิดช่อง จั่งใดก็ฝาก กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นกแหน่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้นกแหน่ เข้ามาเบิ่งกันหลายๆติดตามกันหลายๆเด้อค่ะเด้อช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่ค่ะ เอ่อมีเทิงเพจเทิง YouTube ชื่อเดียวกันเลยเด้อค่ะเด้อ เข้าไปติดตามเทิงเพจเทิง YouTube ให้นกแหน่ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะเด้อทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ